Toyota Altis รุ่นท็อปปี 2014 เงินเดือน 12,000 บาท ออกคนเดียวได้เลย เอาไปผ่อน 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.6G น้องเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลย มาในโฉมมาในเชงหน้า new แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เอาไปนะคะแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลย มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้ด้วย เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรถปี 2014 นี่เลยรอยมาร์กยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้แผงกันความร้อนยังอยู่สภาพเดิมสวยๆเลย แล้วก็น็อตฝากระโปรงนะคะ ยังไม่มีขยับเลยนะคะ และรอยอาร์คนะคะบอกเลยว่ายังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้าเราการันตีได้เลย ว่ารถของเรานะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนจ้าคอนโซลด้านในนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะคะ ดูให้สว่างตามากขึ้นนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์แท้นะคะสำหรับรถปี 2014 ตัวนี้นะคะ ปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้าอีกด้วย ย้ำเลยนะคะสำหรับอัลติสตัวนี้นะคะ เงินเดือน 12,000 บาทซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอนฟรีประกันภัย ใครที่สนใจนะคะ คุณลูกค้าจองรถกับฝนวันนี้เพียงแค่ 199 บาทเท่านั้น สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 092-447-8888 และ 099-967-1123 สามารถเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ